ครับสวัสดีครับวันนี้พี่โอมจะมาทำ ตัว 6 ดาวตัวที่ 3 ของพี่โอมนะครับ ตอนนี้ ตัวที่ 3 ของพี่โอมคือตัวนี้โจทาโร่ครับ โจทาโร่6ดาวนี่รู้สึกว่าจะ เจ๋งกว่าตอนเป็น 5 ดาวเยอะเลยนะครับ แล้วตอนนี้พี่โอมก็ได้ ส่วนผสมมาครบแล้วนะครับ ซึ่งโอ้กว่าจะรวบรวมได้ครบนี่นานเอาการนะครับ แต่ได้มาครบแล้วครับ เรามาเริ่มทำเลยกันเลยดีกว่านะครับ ได้แล้วอ๋อชุดจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเหรอครับ โอเคได้เลย เดี๋ยวจะไปดูกันครับ เสร็จแล้วเราก็อัปเกรด อัพเลเวลให้พร้อมใช้งานกันนะครับ
Okay.
แต่ของพี่โอมไม่ค่อยมีติดตอนนี้ เพราะว่าต้องเก็บโควต้าไว้สำหรับเมตาไนท์อันนี้ ยังไม่อยากใช้เพชรนะครับ เดี๋ยว อัปเกรดก่อน นี่ครับมี 6 ดาว 3 ตัวนะครับ
Wow.
ตัวซ้ำๆ นะครับเอาเท่านี้ก่อน เพราะว่าของบางอย่างไม่กล้าใช้ ไม่รู้เป็นส่วนผสมของการอัปเกรดบางตัวหรือเปล่า ครับมาดูดิว่าเท่าไหร่แล้ว เหลือ31ก็ยังโอเคครับ พร้อมใช้งาน ครับพร้อมแล้วก็ลุยเลยดีกว่า นี่ครับ ตอนนี้ก็มีครบแล้วครับ3ตัวเป็นระดับ6ดาวหมดเลย ตอนนี้ก็เท่นะครับว่า ตัวที่เดินตามเป็น6ดาวหมดแล้ว ไปดูครับว่า เจ้าหนวดดำคือทำเขาเรียกอะไรทำให้ช้าลงใช่ไหมครับ อันนี้คือส่วนโจทาโร่6ดาวคือ time stop มาดูกันว่ามันจะช่วยได้แค่ไหนนะครับ เอาละครับเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า
Wow.
เอาละครับพี่จะเปิด Time Stop Ability นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้ขนาดไหนนะครับ อ๋อ ต้องกดด้วยเหรอ โอ้ ต้องกด
Okay.
โอเค เข้าใจแล้วครับ มันเป็น skill ที่ต้องกด
Okay.
แล้วครับ wave ที่ 33 พี่โอมก็อัปเกรดจนครบหมดทุกตัวนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งครบแล้วครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าไอ้ time stop เนี่ยใช้ประโยชน์ได้จริงไหมว่าพอ wave ที่ 40 เป็นต้นไปเราจะหยุดเวลาไปเรื่อยๆนะครับว่า เราจะ ตรึงไว้ได้นานแค่ไหนกัน เหมือนเดิมครับตอนก่อน 40 พี่โอมก็จะหลับรอนะครับ มาดูครับว่า time stop ใช้ประโยชน์ได้ดีแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราใช้ time stop ว่าจะยื้อได้นานแค่ไหนครับ เรามีทั้ง time stop แล้วก็ slow ของเจ้าหนวดดำนะครับว่า ยื้อได้นานแค่ไหน ไม่หลุดแล้ว โดยรวมถือว่ากันได้ดีมากนะครับ ถ้าไม่พลาดไอตัวแอร์หลุดไปก็จะไปได้อีกไกลครับ โดยรวมชอบนะครับโจทาโร่นี่การหยุดเวลามีประโยชน์มากครับ ไอตัวที่เดินข้างล่างมันทะลุมาไม่ได้ครับ แต่ว่าเราพลาดตัวแอร์ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วพบกันครับ
Okay.